จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะพามาแนะนำฝักมรกตตัวเก่งของยายพินนะจ๊ะ ด่างฮาร์ป วิธีการเลือกซื้อต้นไม้นะจ๊ะถ้าเจ้าของเขาไม่ขายเราต้องมีความมานะและอดทนจ้ะมานะมานีปิติชูใจไปกันให้ครบจ้ะ อย่าไปแต่มานะคนเดียวไม่ได้จ้ะ เฝ้าจ้ะเนี่ยยายพินเฝ้ามาสามวันนะเผื่อจะได้มาครอบครองเนี่ยจ้ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจ้ะ อันนี้กวักมรกตนะจ๊ะ ชำมาจากใบจ้ะ สองต้นนี้ใช้ใช้ใบชำเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าขึ้นมาไม่เหมือนกันจ้ะมาเดี๋ยวจะยายพินจะทำให้ดูนะวิธี ชำฝักมรกตอ่ะง่ายๆจ้ะง่ายมากจ้ะ กิ๊บกิ๊บเลยจ้ะ มานะจ๊ะนี่จ้ะเนี่ย เราตัดฝักมรกตมาแบบนี้นะ จึ๊บ นี่จ้ะหรือจะทำทั้งคู่ก็ได้จ้ะแต่ถ้าเรามีเยอะเราชำคู่แบบนี้ก็ได้จ้ะ นี่ตัดทิ้งไป ถ้าเรามีน้อยเราก็ทำฝักเดี่ยวจ้ะถ้าเรามีเยอะเราทำคู่เลยจ้ะ วิธีการนี่จ้ะ ทา ทา ทาปูนแดงจ้ะ ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็แช่น้ำยาเร่งรากถ้าไม่มีไม่ต้องจ้ะ หรือเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้จ้ะแค่นี้วางไว้ให้แห้งก่อนนะจ๊ะ พอให้แห้งแล้วก็มาปลูกเดี๋ยวนี้ดินใบก้ามปูธรรมดาไม่ต้องใช้อะไรจ้ะ ง่ายๆใสๆเลยจ้ะ รอประมาณสักเดือนนึงเขาก็งอกรากจ้ะแต่อันนี้สี่ห้าเดือนแล้วนะ เพราะเขาเป็นสีดำจ้ะเขาจะโตช้าจ้ะ แล้ววิธีการเพิ่มมูลค่า ให้มันแพงให้มันดูหรูหราหมาเห่าให้ราคาแพงขึ้นนี่จ้ะ ดินภูเขาไฟใส่ไปนะดินจะได้ไม่แน่นนะภูเขาไฟหินภูเขาไฟ มันมีเยอะแต่อย่าพินทำไปทำมามันร่วงหมดจ้ะ ใส่ปุ๊บไปแล้วอันนี้ดิน ปั้มกระถางเลยจ้ะ ปุ๊บ อ้ายหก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 ยายพินยายพินยายพิน ดูหัวเขาใส่กิ๊กได้ไหม เขาทำมานานสี่ห้าเดือนแล้วน่ะ หัวใส่กิ๊กแกเป็นลูกแก้วเลยแล้วปลูกโชว์หัวก็ได้โชว์โขดก็ได้จ้ะเนี่ย อย่าล้มนะตัวเองของแพงนะ ล้มแล้วเดี๋ยวจะดูไม่ดีจ้ะ เอาดินใส่หน่อยนึงเนาะ เอาน้ำฉีดจ้ะ น้ำฉีดดินจะได้แน่น มอมแมมจัง อยู่ในบ้าน มอมแมมมากเลยนะอันนี้เอาใหม่เอาใหม่ จึ๊บมา หินสีจ้ะ หินสี หล่นมั่งเลี่ยมั่งไม่เป็นไรเพราะเราต้องการความสวยงาม โอ้โห กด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  สีขาวลงไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อความสวยงามว่าจะซื้อสีชมพูแล้วเขาไม่มีขายเขามีแค่นี้เนาะ แล้วอย่างนี้ สีน้ำตาลจ้ะ สีน้ำตาล อีนี้ก็สีน้ำตาลเหมือนกันอีนี้สีน้ำตาลทรายขาว และอีนี้สีน้ำตาลจ้ะแต่นี้สีน้ำตาลทรายแดง ไปซื้อหินสีบอกเขาจ้ะเอาสีน้ำตาลน่ะ นี่เขาเรียกสีน้ำตาลจ้ะ สีน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดง เพื่อความสวยงาม เราไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ เพื่อความสวยงาม ใส่เยอะไปต้นไม้หายใจไม่ออกตายอีก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เยอะไป เยอะไปเอาเก็บคืนมั่งเนาะ เสร็จแล้วน้ำฉีดอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นของหินหินจะได้ไม่กระเด็นกระดอนจ้ะ ถ้ามีสีชมพูด้วยจะสวยกันนี่นะเนี่ย ปึ๊บ แล้ววิธีถ่ายรูปให้สวยจ้ะเราต้องมีไอ้นี่จ้ะเราต้องมีห้องเขาเรียกอะไรนะ เนี่ย ถ้าเราจะถ่ายรูปขายนะจ๊ะนี่จ้ะเราต้องมีอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ถ้าเราถ่ายรูปอันนี้เฉยๆมันจะไม่สวยจ้ะ นี่ต้องอย่างนี้ เข้ามุมปุ๊บ เห็นไหมไอ้อย่างนี้สวยกิ๊บไปเนี่ย เห็นไหม ถ่ายด้านหน้าหมุนตัวหน่อยจ้าหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยนางแบบอันนี้ดำเอาออกไปแกดำเหมือนเจ้าของ เนี่ยหมุนตัวช้าๆเนี่ยเห็นไหม กิ๊บไหมจ๊ะ แต่เนี้ยเนี่ยวิธีการทำต้นไม้ขายทุนน้อยจ้ะลงทุนน้อย เห็นไหมห้องภาพเรา โจ๊ะ แค่นี้เนี่ยจ้ะง่ายๆใสๆตามฉบับยายพิน สีดำๆเนี่ยตัวเหมือนตัวแกเดี๋ยวต้องเอาผ้าสะอาดเช็ดอีกทีนึงจ้ะ ยายพินถ่ายต่อนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ วันนี้ได้ตาพระตากล้อง ตากล้องพิเศษมาจ้ะนี่จ้ะ นี่แหละ ผลงานของยายพินเพิ่มมูลค่าต้นไม้ให้ดูดีมีระดับจ้ะหรูหราหมาเห่าไหมจ๊ะเนี่ย จากดั้งเดิมเดิมเดิมดูไม่สวยพอดูอย่างนี้นะครับ ไปอีกด้านหนึ่งเลยนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ